จ้ะ ช่วงที่2กลับมาค่ะ <laughs> เอาแบบนี้ล่ะ มื้อเช้านี้อันขาไก่อันได้เอาอัดแต่คลิปอันแรก กว่าเนื้อสิเบิด สิบ่ได้เฮ็ดอยู่สี่ห้าเทื่อพู้นบ่คะ แซ่บคัก สิเว้าให้ฟังค่ะ กว่าจะได้กิน เป็นหยังว่าติยาก ต้องผ่านหลายด่าน ด่านแรกอะค่ะ ต้องขอสามีซะก่อน ขอลาวหลายเทื่อ ลาวก็บ่ให้ ลาวก็บ่ให้กิน นางก็ว่า ของดีๆ มีให้กินบ่กิน จั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าโดยปกติแล้วลาวก็บ่ค่อยกิน มื้อนี้ก็เลยใช้ลูกตื้อค่ะ อีกอย่างหนึ่งลาวไปเฮ็ดงาน ลาวบ่อยู่บ้าน บอกว่าขอกินแหน่ จะเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปกินซอยจุ๊ จะมีคนเบิ่งหลาย นางก็เลยบอกว่า ขอแม่แกหน่อย ว่าซั่น ก็เลยมาขอย่าค่ะ ย่าก็บอกว่า ถ้ามันสุกสักหน่อยก็คงจะดีเนาะ ว่าติ อีลูกใภ้ก็ว่า คันมันสุกก็บ่มีคนเบิ่งเด้แม่ บัดได้แท้เจ้าของอยากค่ะพี่น้อง ได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ขออนุญาตเด้อค่ะ นั่งบ่งาม นั่งสั่นหัวเข่า พื้นที่มันจำกัดค่ะ ได้แล้วค่ะ งามแล้ว อาจจะมีช่วงที่ 3 ที่ 4 พุ้นเด้อค่ะ ลมดีดีพี่น้อง มันกะแดดอยู่หั่นล่ะ แต่ว่ามันกะลมดี เฮ็ดคลิปอยู่หน้าบ้านอีกคือเก่าค่ะ มื้อนี้ ลุงก็เฮ็ดให้ตอนใหญ่ใหญ่ เออค่ะ ตับก็ได้หน่อยค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าไว้ แบ่งไว้ผู้อื่นนำเพิ่นนะ ตับเพิ่นก็ได้มาหน่อย แจ่วเต็มถ้วยเอาโลดพี่น้อง นี่ผักแพวค่ะ โอ้ย เพิ่นซอยก็จะแม่นซอยตอนใหญ่คัก